รักกันอยู่หรือเลิกรักกันไปแล้วหรือแม้แต่
เหมือนเดิมไม่ต่างแต่ภาพของฉันในใจเธอ
ที่เคยเป็นอดีต ของคนรัก กันและกันขอโทษนะ
ที่มีภาพเขาเข้ามาแทนคงแสนเลือนลา
คือตอนนี้โอคิดว่า ความรักอะมันเป็นอะไรที่มันไม่เที่ยงถูกไหมเพราะฉะนั้น
ง ภาพจำของเรามันคงต่างกัน
วันนี้ หรืออนาคต ในภายภาคหน้าที่จะเกิดขึ้นเนี่ย
แค่อยากรู้ว่าเป็นอย่างไร
มันจะมีวันใดวันหนึ่งก็แล้วแต่เราอาจจะเป็นเรื่องเล่าในชีวิตของใครสักคนหนึ่ง
เมื่อเวลาที่เราต้องไกล
เรื่องเล่าในที่นี้ก็คือ
เธอยังจำฉันได้อยู่ไหมว่ามีแต่เขา
เราอาจจะกลายเป็นความทรงจำสำหรับกันและกันก็ได้
อยากให้รู้ว่าฉันเข้าใจ
เพราะฉะนั้นถ้ามีกันอยู่ก็ขอให้ดูแลกันให้ดี
ไม่โกรธเธอและไม่โทษใครแค่อยากรู้ว่าเธอจำฉันได้บ้างหรือเปล่า
อืม ไม่มีใคร ไม่อยากเป็นความทรง
โอ้
ไม่มีใครจะอยากกลายเป็นความทรงจำ
เพราะใจฉันมีแต่เธอ
ของใครหรอก
มีแต่เธอเท่านั้
ความทรงจำมันมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีถูกไหมเพราะฉะนั้น
น ในสมอง
ทุกคนล้วนแต่มีคนในความทรงจำกันทุกคนถูกไหมคะ อยากจะบอกว่า เอ่อ ไม่ว่าจะยังไง ทุกคนที่ผ่านเข้ามาก็ล้วนเป็นความทรงจำที่ดีนะคะ ถึงแม้แต่ถึงแม้ในบางครั้ง ความทรงจำนั้นจะผ่านมาด้วยเอ่อน้ำตาและก็ความเสียใจ แต่ทุกสิ่งที่ผ่านเข้ามา มันไม่มีใครเลือกนอกจากตัวเราเลือกเอง แล้ว เราจะเป็นคนเลือกคนเดียวก็ไม่ได้ มันต้องเลือกกันทั้งสองฝ่ายถูกไหม เพราะฉะนั้นในเมื่อจบกันไปแล้วหรือเลิกกันไปแล้ว ก็ยังเป็นเพื่อนกันได้นะคะ ไม่จำเป็นที่ว่าเราจะต้องเกลียดกัน ทุกคนล้วนเป็นความทรงจำนะคะ เราไม่ได้ ทำร้ายกัน คิดถึงช่วงเวลาตอนที่เรามีกันอะ เราก็เป็นความรู้สึกดีๆให้กันหรือเปล่า เป็นความรักให้กันหรือเปล่า เคยยิ้มเคยหัวเราะ ด้วยกัน อย่างน้อย ในช่วงเวลาหนึ่งเราก็เคยใช้ ช่วงเวลาดีๆร่วมกัน เพราะฉะนั้น อย่าเกลียดกันเลยค่ะ ขอให้คิดถึงช่วงเวลาดีๆที่เราเคยมีกันดีกว่า ความทรงจำ